สวัสดีครับเพื่อนๆ นี้จะมีพระคาถาบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ปกป้อง คุ้มกันไสยศาสตร์มนต์ดำ และผีสางทั้งหลายนะครับ ส่วนตัวผมก็สวดเป็นประจำ ใช้ใช้ได้ผล ดีมากเลยครับ พูดว่าตามนี้นะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะระหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขปันตาปัปปูริโต เวสสะพุสสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโส ภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะระหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขพันตาปัปปูริโต เวสสะพุสสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโส ภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะระหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขปันตาปัปปูริโต เวสสะพุสสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโส ภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะระหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขปันตาปัปปูริโต เวสสะพุสสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ อิติปิโส ภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณัง สุขัง อะระหัง สุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขปันตาปัปปูริโต เวสสะพุสสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ